สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับเกม Minecraft นะฮะ EP นี้เป็น EP ที่ 5 แล้วนะครับผม หลังจากที่ EP ที่แล้วนะ โจรได้มาบุกบ้านของเราครับผม ทำให้เรานั้นเวียนว่ายตายเกิดอยู่ประมาณแสนกว่ารอบครับ แต่วันนี้มันจะไม่ใช่แบบนั้นแล้วฮะผม เพราะว่าเราจะต้องหาแผนรับมือกับพวกโจรครับผม ถ้ามันมาอีกนะฮะ EP ที่แล้วนะครับ ก่อนจากกันเราก็ได้จับม้ามาตัวหนึ่งนะฮะ นี่ เจ้าม้า ขอขึ้นหน่อย เดี๋ยว ผมจะขึ้นม้าไงวะนะอ๋อ คลิกขวา <laughs> ลืมว่าขึ้นม้าไงครับ มันไม่ตีม้าเราใช่ไหม ใช่ครับ มันไม่ตีม้าเรา มันจะตีเราจะตายแล้ว โอ้ยเดี๋ยว ขอญาตก่อน จะแตกคุณผู้ชม ข้ามาแล้ว แตก กระโดดตี เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะขยายพันธุ์ชาวบ้านกันนะฮะ เราจะทำให้ชาวบ้านนั้นเป็นหมู่บ้านที่สงบร่มเย็น และมีโกเลมมาเดินละ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีครับ มีกี่คนอะ1 2 3 4 5 มี5คนนะครับ โกเลมก็มาเดินแล้วครับ6คนอยู่ในบ้านหลังนี้อะผมว่าผมอาจจะต้องตีโกเลมครับ แล้วผมก็จะเอาเหล็กมาแลกของดีกว่า EP ที่แล้วนางนะ นางหนีรบกับเรา นางไม่ยอมสู้รบแอบในบ้าน เพราะฉะนั้น EP นี้แกจะต้อง มันทุบเรากึกเดียวตายแหละ อังโหดจัง <laughs> เจ้าโกเลม แกนั่นนะ มือยื่นมือยาวแท้นะ แกฆ่าฉันเมื่อกี้ ฉันขอฆ่าแกคืนบ้างนะ ขนมปังของฉันแกก็ขโมยไปงั้นเหรอ โอเค เดี๋ยวก่อนเราจะขยายชาวบ้าน ตอนนี้ผมนึกไม่ออกแล้วว่าเราจะขยายพันธุ์ชาวบ้านยังไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวอันนี้เป็นหมู่บ้านใหญ่ครับ บ้านใหญ่แล้วก็บ้านเล็กๆก็เดี๋ยวค่อยๆ อันนั้นมาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเว้นไว้2ใช่ไหม เว้นทางเดินไว้2 อันนี้ก็จะเป็นอีกหลังหนึ่งครับ เราทำเฉพาะ เราทำตรงนี้ก่อน 5 ช่องก่อนครับ เราค่อยขุดที่เหลือออกไป จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ตรงหลังจะต้องเดินได้ด้วยครับ นี่ บ้านใหม่ แนวใหม่ แต่ว่าไม่เป็นไร stone brick ไม่พอครับ ตอนนี้สิ่งที่ขาดแคลนเลยก็คือ stone brick เราขาด stone brick นะครับ ในการทำบ้านให้กับชาวบ้านต่อครับ ในการขยายเนาะ และ stone brick ก็ต้องใช้ ดินไปเผา เอ้ย ใช้ cobblestone เผาครับ ซึ่ง เราก็จำเป็นที่จะต้องใช้ต้นไม้ ในการไปทำเป็นถ่าน เป็น charcoal ครับ เพราะฉะนั้นต้องตัดไม้ ระหว่างนี้ผมก็อาจจะต้องทำการเพาะพันธุ์ชาวบ้านไปด้วยนะ เดี๋ยวผมเอาไอ้นั่นมาโยนให้ชาวบ้านหน่อย แครอทครับผม มีไหมสุสิ มีอยู่ โยนให้สัก60อันเลย เฮ้ยโกเลมเกิดแล้วคุณผู้ชม เอาไป แบ่งๆกันใช้ แบ่งๆกันกิน แบ่งๆกัน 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 ออกลูกออกหลานให้กับข้านี่ไง มีลูกมีหลานดู ปุ๊บออกมา ลูก ตัวเล็กๆออกมายัง หลงรักหลงรักกัน หลงรัก ออกมาจากท้องเลย เห็นจะชัดเมื่อกี้ ตอนแรกว่าจะทำเกี่ยวกับชาวบ้านนะ เพาะพันธุ์ชาวบ้าน ตอนนี้ก็เลยมาทำการทำฟาร์มต้นไม้เฉย <laughs> ไม่เคยหยุดละ ไม่เคยทำตามแผนได้สักที แมงมุม จะเอะ โอ้ยพึ่ง ฉันจะตีแมงมุมอ่ะ แต่แกมาทำอะไรอ่ะ โอ้ยติดพิษติดพิษ นานไหมอ่ะ ตายไหมนะพึ่ง จะตีแมงมุมอ่ะ แต่พึ่งมันมาอยู่ใกล้อ่ะ มันจะมาโทษเราไม่ถูกนะ เอาอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วเหรอฮะ เฮ้ย อ้าว เขาทำเหล็กในแล้ว แล้วเขาก็ตายไปเลยวะ <laughs> นี่ไง อันนี้ก็จะกลายเป็นต้นไม้ 1 2 3 4 5 6 ต้นครับ นี่ก็จะกลายเป็นโบเป็นมิวอะไรวะ มิววูดเหรอ Brick อะ ไม่มี wood ก็แย่แล้ว เอามาจากไหนวะเนี่ย Brick sapling brick sapling ช่างมันเถอะเราจะไปสนใจภาษาอังกฤษเลย เนี่ยฟาร์มต้นไม้เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หวังว่า6ต้น ต้นละ5 30ทีละ30ก็น่าจะได้อยู่นะ คิดว่า มา เดี๋ยวผมลองดูวิธีการตีรังผึ้งเลยครับ ผมไม่รู้ว่ามันทำอะไร ทุบทิ้งไปเลย เราได้อะไรไหมอะ เฮ้ย คุณผู้ชมเราไม่ได้อะไรวะ1 2 3 4ขอบใจมากนะ แต่ว่า อันนี้นะครับพ่อค้าเร่ร่อนคนนี้นะฮะ สิ่งที่เราอยากได้จากเขาก็คือ เชือกที่เขาถืออยู่เห็นไหมเอาไป โอ้ยโอ้ย ได้สิ ได้สิ เสร็จค่าละ5ผูกม้าเอาไว้เลยจ้า เก็บไว้ สิ่งที่ฉันอยากได้ฉันก็ได้ เมลอน เดี๋ยวฉันจะไปปลูกแก ก่อนอื่นเลย ผมขอ ไปเอาต้นไม้ก่อนนะ ไม่มีไม้ใช้แล้วอะ <laughs> เผาหมดเกลี้ยงเลย นี่เลยจ้า แล้วก็ไม่ลืมที่จะต้องปักไฟด้วยนะครับ เดี๋ยวซอมบี้เกิด เด้อ จบ เอารั้วเหรอ ผมขาดรั้วไปได้ไงวะเนี่ย เพราะว่า creeper นั้น ไม่เคยพลาด ไม่เคย พลาดแม้แต่งานเดียว เจ้า creeper แตกแล้ว golem <laughs> golem บอกกูอีกแล้วเหรอ กูอีกแล้วงั้นเหรอ ประมาณนี้ เฮ้ย เดี๋ยว อ้าว เชี่ยสักไปตีโดน golem ผมจะไปทุบไปนั่นน่ะ ทุบบล็อกอ่ะ โอ้ยพระเจ้า ไอ้ golem มันเลยหวดผมเลย เจ้าก็ตายไปซะ เจ้าได้ตายไปแล้ว golem ขอ เอามา4อันเยี่ยม เจ้าโกเลม โอ้โห แกเนี่ย แอบเรียนไออาชีพที่ข้าไม่อยากให้เจ้าเรียนเนี่ยนะ บ้าไปแล้ว หรือว่าผม knock back ควรจะมาตั้งตรงนี้วะเนี่ย เวลาเขาเดินออกไปเขาจะได้แบบไม่ห่างมากครับ สมัยโคตรกาก โอ้อุตส่าห์ได้ looting โอ้โห ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาไอ้ล่างสุดได้ไหมอ่ะ คือขอของดีๆไม่ได้เหรอวะ โอ้โห เอาอีกแล้ว ของอะไรเนี่ย ให้เอา emerald มาแลกกับเหล็ก option กากๆแบบนี้เนี่ยนะ โอ้ พระเจ้า ไม่นะ ผมจะต้องไปหาไอ้เจ้าไฟ ไอ้เจ้าโคมาแลกกับเจ้าใช่ไหม เจ้าจะได้ไม่หายไปจากข้า สมัย โอ้โห โคตรกากเลยวะ looting 1 unbreaking โอเค เอาอันนี้ก็ได้วะ หวังว่าตอนเป็นเพนแล้วมันคงดีกว่านี้นะ โอ้ ไม่มีแลก พระเจ้า อะไรเนี่ย คือเราไม่มีถ่านเลยครับ เราต้องลงเหมือง บ้าเอ้ย ผมว่าแล้วครั้งที่แล้วทำไมผมไม่ได้แลกเอาไว้ เพราะว่าเป็นเหตุแบบนี้นี่เอง โอเค ช่างมัน ถ้ามันจะหายแล้วเราเข้าไปสุ่มใหม่แล้วกันนะ มันเสียเวลาเรา เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำการนี้ก่อน ทำบ้านให้ครบตามจำนวนอาชีพครับ แล้วก็ ดีป่าวะ ตอนแรกเราจะทำอะไรอะไม่นะ ผมว่าผมทำแค่ไม่กี่อาชีพก่อนดีกว่า เพราะอาชีพที่เหลือมันกากมากเลยผมว่านะ ผมเอา blacksmith ไว้ก่อนดีกว่า เอาไว้ขุดของแล้วก็อาวุธอะแล้วก็ library ครับ เป็นคนสุ่มสมุด อันนี้เป็นเตียงครับ เตียงก็ตามด้วย blacksmith แล้วก็ตามด้วยประตู นี่นะครับ แล้วผมก็จะทำการ toolsmith เหรอ แกไปนอนอีกห้องหนึ่งไป ไป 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 ไปตรงนู้นเนี่ย เดี๋ยวดูเขาเดินไป เขาต้องเดินไปสิครับ เออ นอน เขาก็นอนถูกต้องของเขาแล้วอะแล้วแกล่ะ แกจะต้องไปอีกห้องหนึ่งนะ แกรู้ใช่ไหม โอ้ยพระเจ้า โอ้ย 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 คนคนนี้นะ ผมบอกให้เลยว่าเป็นคนที่ดื้อที่สุดเท่าที่ผมเคยพบเคยเจอมาเลย มานี่ ไป ออกไป ออกไป ออกไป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  ออกไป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  ออกไปออกไปก่อน ถือรอไว้ ช่วยกรุณาทำทางตรงให้หน่อยครับโอเค นั่นแหละ อ่ะเชิญนี่แหละคือบ้านใหม่ของแก แกจงโปรดรู้เอาไว้ โอเคครับ หลังจาก ที่ผมนั้นได้ใช้เวลามาประมาณเกือบ3 ปีทุย2 อาทิตย์และนี่คือผลที่ได้นะฮะ นี่ดูแค่นี้ <laughs> ได้แค่นี้เองครับ มาดูครับเดี๋ยวเราจะพาชมนะฮะ ที่นี่เป็นที่แรกสมุดนะฮะสมุดเอนชานนะฮะ ดูเป็นไง เท่ไหม รู้สึกว่าเท่นะ นี่คือต้นไม้ สีแดงตามจำนวนที่ผมฆ่าโกเลมไปนะแล้วผมก็มาปักปักปักไว้เนี่ยดูดิ ผมฆ่ามันไปเยอะขนาดไหนคิดว่าไง <laughs> มีอีกนี่นะ19 อัน โอ้พระเจ้า และนี่ ที่นี่เดี๋ยวนะ ผมมีทุกอย่างครบแล้วตอนนี้ เรามาดูกันมาปลุกไอ้ตัวนี้มาดู ตัวนี้คือ pickaxe เพชรครับผม25เพชร โอเคเนาะ ตัวนี้ไว้ตัวแรก pickaxe สบายใจได้ส่วนตัวนี้จะเป็น Sea of ทุยหลัก of Sea ครับทะเลไว้ตกปลาครับ แล้วก็มาที่นี่ เป็นรัวอันนี้เหยื่อครับเหยื่อเหมือนกับตกปลาเลยผมอาจจะต้องย้ายมาที่นี่ฮะ Respiration ครับดำน้ำนี่ขั้น2 Unbreaking 3ครับผม แล้วก็ Luck of the Sea อ้าวมันมี2อันเหรอวะ เฮ้ยปลุกมันขึ้นมาดิ เฮ้ยนี่30เหรอเดี๋ยวดู ขอไปดูตัวนู้นก่อนได้ไหมอ่ะ เฮ้ยตัวนี้29โอ้โหอันนี้แค่2เองขั้น2แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันมีแบบแลกขั้นสุดแล้วผมคิดว่าอาจจะต้องหาอะไรมาเทใส่มันนะฆ่ามันนั่นแหละ ขั้น2เองโถมองกันเป็น3วะตั้งแต่แรก บ้าไปแล้ว อุ้ยซอมบี้เกิดข้างบน แตก หุ้ย ได้เหล็กด้วย ตอนนี้ฟูมากเลยครับของผมบอกเลย เหลือแค่หาชุดเกราะใส่แค่นั้นเอง นี่เดี๋ยวผมดูให้นี่ ดาบ เขาเรียกว่าดาบเพชรครับผม เป็นไง 10 เองอะ ผมซื้อมาในราคา 9 เองนะ ตอนแรกมันลดเหลือ 9 นี่แลกดาบ ตอนนี้ก็ครบแล้วครับ ไม่มีอะไรที่เราต้องเอาแล้ว ไอ้ตัวนี้เป็นความคมระดับ 5 ไปดู เดี๋ยวพาไปดูชั้น2ครับ ชั้น2 ชั้น2 นี่ชั้น2 ชั้น2นี่เป็น Mending ครับ Silk Touch Fortune ครับผม Fortune ก็ใส่มาใส่ในนี้ไปแล้วครับ Fortune เดี๋ยวเราก็แค่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมขาดที่จะต้องหาตามล่าหา Looting ครับ เอ้ย ใช่ป่าวะ Looting มีแล้ว แล้วอีกอันหนึ่งอะคืออะไรอะเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย ตอนแรกผมจะเอาอะไรวะ Mending ก็มีแล้ว เฮ้ย อะไรอะครบแล้วดิ เราใช้แค่ Mending Unbreaking Fortune Looting เหรอ อันนี้คือ Looting โถเอ้ย โอเคผมได้ละ Looting ผมลืมไป ว่าทำป้ายไว้ ปุ๊บ Looting 2 โอเค ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ฮะ ข้างบนนี้ไม่น่าจะมีอะไรนั่นละมั้ง หลังจากนี้ก็ปั๊มเพชรปั๊มอะไรแล้วครับ แล้วก็ออกสร้างชุดเกราะ สร้างชุดเกราะสร้างอะไรแล้วครับ ตอนนี้ก็น่าจะพอเพียงแล้ว เดี๋ยวอาจจะทำชั้น3นะ ชั้น3แบบต่อขึ้นไปเรื่อยๆครับ ต่อขึ้นไปเงี้ย แบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเท่เลย แต่แบบชั้น2นี่เราก็แทบแย่แล้วนะเว้ย <laughs> เนี่ยก็จะดันมันขึ้นมาได้นะ บอกให้ โคตรลำบาก อีกอันหนึ่งครับ ผมก็ทำที่ตกปลาไปแล้วนะ นี่ ตรงนี้เลย คือที่ตกปลาของเราครับ แล้วผมก็จะเนี่ยตกปลาได้ นี่มา ได้นี่ อันนี้ซื้อมาครับ นี่เบ็ดผม รัว3 ลัก ออฟเดอะซี กับรัวขั้น3ครับ นุ่น ไปแลกสมุดมาได้ ทุกอย่างเลย คือกลางคืนแบบไม่อยากนอน ก็ใช้เวลาตอนกลางคืนมาตกปลาได้ครับ กับการที่เราไปฆ่าพวกซอมบี้ครับ เพื่อที่จะเอาเลเวลครับ โอเค ขอเก็บของก่อน ผมจะบอกให้ว่า ที่ตอนแรกเราคิดว่าปลาหมึกมันเกิดใช่ไหม เรารำคาญมันใช่ไหม เฮ้ย แต่ว่าไม่ต้องรำคาญอีกต่อไปแล้วนะ เพราะว่า เรามาฆ่ามันเอาหมึก ใช้หมึกอะไปแลก เอมเมอรัลได้ เดี๋ยวไปแลกให้ดู อาจจะทำเป็นที่ปั๊มปลาหมึกก็ได้นะฝั่งนั้น นั่นไง ชัดเลย ชัดเลย ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย คือที่ปั๊มปลาหมึกเรา จะบอกให้ ตรงนี้เลย มันเกิดตรงนี้เลย ใต้นี้อาจจะเป็นที่ปั๊มของมันก็ได้นะ ขอดูหน่อย เป็นแม่น้ำครับตรงนี้ ตกกลางคืนก็มาไล่ฆ่าปลาหมึก พอเช้าก็เอาของไปแลกกับชาวบ้านครับ แค่นั้นเอง โถชีวิต ชีวิตมีแค่นี้ นี่เลย ที่ผมบอกว่า เรามาอยู่ในที่ที่ดีครับ แล้วก็เนี่ย เอาหมึกมาแลกเป็น emerald 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เม็ด เป็นไง เบาๆไปใช้หมึกที่เราตอนแรกอะจำได้ไหมว่า เราแบบ ไม่รู้จะเอาหมึกไปทำอะไรอะปล่อยทิ้งปล่อยขว้างอะตอนเนี้ยรู้แล้ว โอเคครับ ในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะฮะ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ EP นี้เป็น EP ที่ยาวนานมากๆเลยครับ ในการทำทุกๆอย่างเลยนะ รู้ไหม มันยาวนานมากเลยเว้ย เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายจ้า